ว่าไม่ยอเวลา 11:02 น.
Our last hope, Nero,
ความหวังสุดท้ายของเนโร
was completely useless.
ตอนนี้มันช่างไร้ประโยชน์ วีไปเร็วหนีไป ไม่ดีแล้วเนโรไปซะอยู่ไปก็เป็นตัวถ่วง บอกมาเดือนที่แล้วครับ
That bastard called me deadweight!
ไอ้เจ้าบ้านั่น บอกฉันว่าเป็นตัวถ่วง
I didn't come all this way for nothing!
ฉันไม่ได้มาที่นี่เล่นๆนะเว้ย ดาบก็แตก ครับดันเต้สู้ไม่ไหวครับ เพื่อ เนโรโดนดอกนี้เข้าไป
This
นี่
is power.
คือพลัง ดาบสปาร์ตา ไอ้นวลมึก มาเลย โอ้โหสปาร์ตาเอาไม่อยู่
The Devil Sword Sparta no longer serves a purpose.
ไม่มีประโยชน์อีกต่อไปแล้วครับผมเป็นไงล่ะ
I have plans for the both of you.
ข้ามีแผนดีๆ สำหรับพวกเจ้าทั้งคู่
You will exist to give me strength.
พวกเจ้าจะต้องเป็น กำลังให้กับ ข้า
How fortunate to serve such
ช่างโชคดีเหลือเกินที่ได้รับใช้บัญชา
divine purpose.
อันศักดิ์สิทธิ์
<sighs> All right.
เอาละ
Enough's enough.
พอสักทีนะ
Can't let a boy
จะจัด ให้
do a man's job.
มาทำงานของผู้ใหญ่ได้ไงล่ะ
Hey, wait.
เฮ้ยเดี๋ยว
I'm not done talking yet.
ยังพูดไม่จบ
Okay, you get some rest.
โอเค พักได้แล้ว
By the way,
วี อีกอย่าง
I guess I owe you one.
ครั้งนี้ฉันเป็นหนี้นาย ร่างเริ่มแหลกสลายนะครับในเกม Devil May Cry part ที่ 12 หรือเปล่า
<sighs> Looks like I overslept.
ดูเหมือนจะหลับไปนาน หน่อย
Time for a warm-up.
ได้เวลา warm up แล้ว คือ ผม จะบอกว่าคือผมอัดไปแล้วด้วยนะ part นี้ แต่ว่าแบบ คลิปมันใช้ไม่ได้ มัน render ไม่ได้ ผมลืมแบบว่าเพิ่งลง Windows ใหม่แล้วแบบ นี่ ลืมเปลี่ยนเป็น MP4 เรียบร้อยเลย render คลิปไม่ได้จบ แล้วต้องมาแบบว่าเล่นใหม่ ใช่เรื่องไหมเนี่ยใช่เรื่องไหม แล้วผมแบบว่า ไอ้นี่ ถึง 13แล้วด้วย นี่ก็ โอ้โหแล้วต้องมาเริ่มใหม่ครับ แต่ว่ามันติดแค่2 part นะ ติดแค่ part นี้แล้วก็ part EP หน้าไม่เป็นไร13ถือว่าเรื่อยได้แค่ part ที่เท่าไหร่นะ part ที่14สิ14ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แต่ก็อันนี้ก็กลับมาวนเล่นใหม่ไม่เป็นไร ชิวๆครับ เสียงก็อาจจะไม่ดังนะ เพราะว่าอัดคลิปตอนกลางคืนแล้วคนข้างบ้านเขานอนกันหมดแล้วนะเดี๋ยวเขาสะดุ้งตกใจมาเดี๋ยวผม โว้ยว้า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 ยอะไรเงี้ย เดี๋ยวเขาตกใจกันนะ เดี๋ยวเขามาด่า อันนี้ก็ ใช้น้ำเสียงปกติไปนะครับ อาจจะ ไม่สนุกนะครับ โอเคก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ไป let's go ลุยกันต่อไปแบบว่า speedrun ยาวๆครับ EP นี้ ไปโดดต่อ นี่หน่อยนี่หน่อยนี่ ปรับความแรงขึ้นมอไซค์มาละ เอาเข้ามาก็โดนเลย มาดิ มอไซค์นี่มันใช้ยังไง แบบว่า มาดิ ต่อย เตะ มันเป็นแค่ท่านี้ท่าเดียว หมดยังไม่หมดโอเค ว่าไงครับ พี่ตั๊กแตน มันคือตัวอะไรกิ้งก่ากิ้งกือ มันคือตัวอะไร โอ้ย มาดิ มาดิ มา นี่ไงบล็อกครับ ไรเดอร์คิกไปดิ มาดิ โบ แทง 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 ปึ๊บปุ๊บ โอ้ย นี่ไง มาดิ เตะรีบอ ย บอกว่าฟรีด้วย โอเค ไปดูกันต่อครับ
I'm not a fan of ruins.
ว่า จะไม่ลืมแบบว่าอัดคลิปแบบ MP4 นะ
Like my city's lively.
จะได้ไม่ต้องมาอัดใหม่
What a pain in the ass.
ว่าน่า รำคาญ
Just gotta take it down.
ไม่ค่อยจัดการพรุ่งนี้ มาครับเฮ้ย แต่ทีนี้บอกเลยไม่ได้สั้นนะครับ ยาวนะ EP เนี้ย เรา น่าจะ skip ไอ้ตรงนี้ได้อ๋อ skip ได้นี่หว่า โหผมเพิ่งรู้ นั่นโอเค ตรงนี้มีมอนนะถ้าจำไม่ผิด ไม่มี มีแล้วถูกที่ไป อันนี้ก่อน เติมพลังมา ตรงนี้มีของว่ะทุกคน มันล่อ มันช่างหลอกล่อมาก็ได้ เว้ยอย่างเงี้ยเร็วสุดละมาดิ โอเค มาดิ ไอ้อย่างเงี้ยเร็วสุดอย่างเงี้ยเร็วสุดอย่างเงี้ยเร็วสุดบอกเลยเป็นสูตรทุกคนจำไว้จำไว้ โอเค ไปกันต่อ มาดิมาดิ มาบล็อกเฮ้ยเฮ้ยการหลุด มอไซค์เอาแม่งบล็อกดิ เฮ้ยมีมา เฮ้ย ไม่โดนเด็ด มาดิ มอไซค์น่ะฝั่งมาล่า เตะขึ้นแล้วเสยไรเดอร์คิกต่อด้วยท่าบีบอยนี่ละ หักหัก เฮ้ยโอเค ต่อครับ สู้ ตัวใหม่อีกแล้ว มาเลย เปิดพื้นที่ได้ สวยดิ เอลจูเดเนีย ใช่ปะ มาเลย มาดิ โอ้โห อยากโดนใช่ไหมฮะ มาดิ มีท่าโกงอยู่ นี่ไงเป็นไงแหละท่าโกงของผม ไม่มีใครจะสู้ได้ผมบอกเลยมา พลังหมดพลังหมด มาเลยมาดีพลังหมด โดนดิ สวย
Up we go, I suppose.
ต้องขึ้นไปข้างบน
Seems like the fastest route.
ครับ เดี๋ยวไปนี่ก่อน โอเค
Well, that's gonna collapse.
เดินง่ายๆ ชิวมา
What a
เริ่มก่อนมาดิโอ้โห มา โง่เหรอฮะ ปึ๊บบล็อก โล่แตกดีกว่า โอ้เอาโดนฟาดหลังโอ้เอ็ง เล่นหลัง มอไซค์หน่อยไหมล่ะฮะ โชว์หน่อยไหม เตะเตะมา ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บมาดิโอ้โหเอ้ยโอ้โหไม่ มาดิ ฟันฟันฟัน โลแตกโอ้ยเฮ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 ้ยทำอะไร เอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ย เอ็งนี่มันหลายรอบแล้ว มีโล่แล้วหาวเฮ้ยโอ้โหกากโอ้ย เออเออ โอ้โอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใช้อะไร ใช้อะไรเนี่ย มา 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 มาดิ เออ มา มานี่ มอไซค์โอ้โห มาดิ เออ ไม่อยากใช้นี่ไม่อยากใช้ ไม่อยากใช้แปลงร่าง โอ้โหกดค้างเลยดิ หายละ มาดิมาดิ ไปเลย เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด มาเลย มาดิ แค่เจ้าตัวนี้แหละ ตายเกือบตายนะ ครึ่งหลอดครึ่งหลอดแล้วล่ะ มอไซค์ไป เฮ้ยโอ้โหโอ้โห รถโยกการ หายละโอ้โหเรื่องหมด เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เรื่องจะหมด มอไซค์หน่อย โอเค นี่ไงยิงก่อน โอ้โหตาย เออ โอ้โห ตายเฉย มาดิมีเยอะไม่เป็นไร
Now the fun begins.
มา เต็มแล้วเว้ย มา ถึงเวลาแปลงร่าง ไว้ ปล่อยพลัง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  ปล่อยพลังปล่อยพลังปล่อยพลัง โอ้ ถ้าเป็นแบบว่าคลิปที่เคยอัดมาแล้วนะบอกเลยไม่พลาดอ่ะ ไม่เคยมีพลาดอย่างนี้นะไม่แบบไม่เสียเลือดนะไม่เสียอะไรอย่างนี้นะ ไม่พลาด จบ เลย
Can a guy get a break? I just woke up from a long-ass nap.
ไปแล้วเอ้ย เข้าเข้าเข้า มอไซค์ โดด จะเจออะ ไม่ได้จะเข้าผมกดผิดครับ ไป ชึบเฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบเฮ้ยชึบ อย่างสูงอะ
Oh, they're just gonna let me through.
โอ้ ไอ้พวกนั้นมันจะปล่อยให้ฉันผ่านไป
Boy, wouldn't that be the day.
ไม่อยากจะรู้ ว่ามีอะไรแบบนี้ด้วยจริงก็เปล่านะเต้ดูดิ นั่นคัดซีนมา
Is it Halloween already?
ฮะมันฮาโลวีนเรื่องไง
That costume looks a little big.
ชุดนายมันใหญ่ไปหน่อย นะ
I thought you had better taste than that.
ฉันว่านายมีคลาสกว่านี้
How about I take it in a little?
ให้ฉันช่วยกันไหม เฮ้ย คาวาเลียเอนเจโร
Sorry, but I can read all your moves.
มาดิ มา ดิ
Helps that I know who to use.
มาดิ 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 ยังไง ยังไงอะเนี่ย มา ไปไหนละ เออกันโอ้โหกันไม่อยู่ไว้เหี้ย เออเออ เออโอ้โหแม่งรัวๆเลยว่ะ เด้งรัวๆเฮ้ย เอา มาดิ มาดิข้าววงสว่างเข้าไปอ่ะมาดิ มาดิถ้าเลี้ยง มาดิ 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 ระเบิดก็แรงอยู่เด้อเอาเรื่องนะเอาเรื่อง มาทำร้ายด้วย มาดิ มา โอ้โห โอ้ย ไหน ไหนไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ จะไปไหน มาดิ มาดิมาดิเร็วเร็ว มาดิ ลุกลุกมอไซค์มอไซค์โดนดิโดนมอไซค์ซ้ายสอง จบ นะครับ มาของรถมอไซค์ เอาละ อ่านเป็นคิโลดันเต้
Whoa, looks like I took in a little too much.
โอ้ โห สงสัยฉันจะหนักมือไป หน่อยนะ
You okay?
โอเค นะ
I've been better.
ดีขึ้นเยอะ
Dante, that demon is...
ดันเต้ปีศาจนั่น คือ
Don't even think about it.
อย่าไป นึกถึงมันเลย
Just rest.
นอนพักซะ
Dante!
ดันเต้
Take care of Trish for me.
ดูแลที่ด้วย
Dante, wait!
ดันเต้เดียว ไปแล้วไม่ฟังอะไรทั้งนั้น เออ 15 มิถุนายน 11:40 น.หลับไปนานไหม
Dante's left.
ดันเต้ไปแล้วเหรอ
Yes.
ใช่
And I don't think he can win.
และชีคิดว่าเขาจะไม่ชนะ
What was that demon V?
ปีศาจนั่นมันอะไรกันนะวี
Where did it come from?
มันมาจากไหน
Urizen is not a demon.
ยูเจไม่ใช่ปีศาจ
I know that for a fact because I'm from the underworld.
ฉันรับ รู้ได้เพราะฉันมาจากโลกปีศาจ
My God.
พระเจ้า
What are you then?
นายเป็นตัวอะไรกันแน่
It doesn't matter.
มันไม่สำคัญหรอก
I'm a shadow of my former self who lost everything.
ฉัน คือเงาของตัวฉันเองที่สูญเสียไปทุกสิ่ง
I will tell you the story of my birth.
จะเล่าให้ ฟัง ถึงต้นกำเนิดของฉัน ดูซิจะได้ S เอาได้ S โอ้โหได้ โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันในปีหน้านะครับจุ๊บๆ